กระผมอดิศรเพียงเกษครับ การที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณากฎหมายลูก ของรัฐสภาเกี่ยวกับการเลือกตั้งบัตรสองใบกับกฎหมายพรรคการเมือง ได้ลงมติไม่เลือก นายไพบูลย์นิติตะวันเป็นประธานคณะกรรมาธิการครับ เป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะไพบูลย์นิติตะวันนั่นแหละครับ เป็นบุคคลที่สสและสวไม่ให้ความเชื่อถือ นี่พูดกันตรงๆอย่าโกรธกันนะครับ แต่คุณ สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข มาเป็นประธานกรรมาธิการแทน ดีแล้วครับ ผมมีส่วนไปทำงาน เรื่องกฎหมายพรบเงินกู้หนึ่งล้านล้านคุณไพบูลย์นิติตะวันเป็นประธานโอ้โหครับ ผมนี่แทบจะไม่มีความเคารพนับถือเลยในการทำงาน อันนี้ไม่ได้ว่ากันครับที่มาคุณไพบูลย์ เป็นสสที่ยังมีข้อสงสัยจนปัจจุบันว่าได้มาเป็นผู้แทนบัญชีรายชื่อในในนามพรรคประชาชนปฏิรูป เอาพระพุทธเจ้า มาหาเสียงนะครับ ได้ทั้งประเทศ สามสี่ หมื่นคะแนนกระมังครับได้สสคนเดียว เหตุผลเหตุผลกลใดก็ไม่รู้เป็นบัตรขยงขยงหรือไม่จนนี้กกตก็อธิบายไม่ได้บัตรใบเดียว ให้คุณไพบูลย์มาเป็นผู้แทนราษฎรไม่สมศักดิ์ศรีครับคะแนนไม่ถึงเจ็ดแปดหมื่นสามสี่หมื่นคะแนนได้เป็นผู้แทนอยู่ๆก็มายุบพรรคประชาชนปฏิรูปของตัวเองครับไม่รู้มีความผิดอะไร ยุบยุบแล้วก็ไปรวมกับพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ข้ามหัวข้ามหางขึ้นเป็นรองหัวหน้าพรรคเลยนะครับ คนที่ดีๆมีฝีมือหลายคนเกี่ยวกับกฎหมายในพรรคพลังประชารัฐนั่งตาปิบๆให้ไพบูลย์เหยียบหลาเหยียบบาข้ามหัวข้ามหางไปทำงาน เขาไม่เอาไพบูลย์ถูกต้องแล้วเป็นแต่เพียงว่าบัตรสองใบ เป็นการร่างกฎหมายลูกให้ไปสู่การปฏิบัติจะแก้เป็นอย่างอื่นไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญได้แก้ไขเพิ่มเติมกันไปแล้ว คิดว่าในช่วงสมัยปิดประชุมนี้คงพิจารณาเสร็จแล้วจะเข้าสู่การประชุม รัฐสภาในโอกาสต่อไปไม่ต้องไม่ต้องเสียอกเสียใจนะครับถือว่าประเทศไทยนี่มีบุญที่ไม่ได้ไพบูลย์นิติตะวันนั่งทำงานในกฎหมายสำคัญสำคัญเลือกคนที่ท่านรักเลือกพรรคที่ท่านชอบครับ ก็ไม่ต้องมีความเห็นอะไรมากมายก็ขอให้ทำงานในหน้าที่ของท่านโดยความสุจริตเที่ยงธรรมเป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติมเรื่องบัตรสองใบ ที่ผ่านมาแล้วก็ให้กำลังใจคนที่ทำงานนะครับ